โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Gaidos ของเราเช่นเคยครับผมเฮ้ยด้านหลังเอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> เวลาเปิดคลิปนี่มันต้องมีตัวมาวุ่นวายตลอดสำหรับวันนี้ก็จะเดินทางไปจับพวกโคโนเล็กนะครับที่เรายิงสลบเอาไว้เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่ามันน่าจะกินเป็น time charge โอเคนะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆด้วยอ่าเดี๋ยวเดินทางกันไกลนิดนึงวันนี้เดี๋ยวขอเติม speed ให้ฟีนิกซ์ไปหน่อย speed ค่อนข้างจะช้ามากนะครับ ตัวบินได้ของเรานี่หลายตัวโดนสังหารไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องมาเล่นกันใหม่จับใหม่อีกโอ้โหเสียเวลามากๆเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้ผมจะโฟกัสในส่วนของตัวที่เรายังไม่มีกับพวกบอสนะครับเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมีแต่หางมันคือไดโนเสาร์หินไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดิหางเหมือนคอยาวอ๋อเป็นคอยาวนี่ว่ะ Skeleton Bronto ครับตัวคอยาวนี่ก็น่าจะโหดอยู่เฮ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นนก legendary ไปดีวะเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมเหลือที่ขี่ของเทอราโนดอนอยู่หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน นี่ของ Guardian เออเรามีของ Guardian อยู่เดี๋ยวดูตัวนู้นว่าเป็น Guardian หรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนนะตัวนี้เป็นพาราดอนอ๋อพาราดอนเราไม่เอาครับไปครับ ไปโดนคิวนะครับติดท่าเลยทีนี้เวลาเราจับตัวมาได้เราต้องลองกดให้มากมายหลายปุ่มมากกว่าเดิมเพราะว่าไอ้พวก mod เนี่ยบางทีจะมีท่าพิเศษนะครับอุ้ยทำไมเต่าตัวนั้นมันอึดจัง โดนไปทีเดียวไม่ตายครับปกติมันน่าจะตายนี่หว่าเฮ้ย อ๋อแสดงว่า damage ฟินิกซ์เราโคตรเบาเลยดิ โอ้โหกัดตั้งนานกว่าจะตาย ต้องเติม damage ไปอีกไอตัวนั้นโกรธแค้นแทนเพื่อน มามามา มารออยู่ เดี๋ยวลองให้มันโจมตีเราดูหน่อยแล้วก็จะลองใช้ท่า Q ดูนะว่ามันคืออะไร กด Q หน่อยอ่าคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ใช่ท่ารีเลือดไหมอ๋อเป็นการเติมเลือดครับอันนี้เออโคตรดีเลยเว้ยแจ่มเลยทีเดียว คือสามารถฮิวตัวเองได้อ่าไม่รู้ว่าเพิ่มค่าสลบได้ด้วยหรือเปล่าเวลาเราโดนอัดแล้วจะสลบอะไรแบบนี้ ดูเหมือนว่าด้านนู้นจะมี airdrop ของวันฮัลโลวีนครับแล้วก็เฮ้ยโดโดยักษ์ก็มีว่ะ ตัวนี้ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเว้ยเฮ้ยสายพันธุ์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บนะครับตัวนี้มิสเตอร์โอ้ Mister Quacker นี่มันตัวใหญ่กว่าไอตัว Quacker ปกติที่สีเหลืองนี่หว่าเดี๋ยวลองยิงให้สลบดู ขอให้มันจับได้หรือว่าอยากจะขี่โดโด้แล้วกันอ่ะจัดไปหนึ่งดอกเรียบร้อยครับผม โอเคแล้วก็อันนี้เต่า Guardian ใช่ไหมเนี่ยตีกับแกะแดงอยู่ครับยิงแกะแดงมาแล้วครับ แกะแดงร่วงปะเนี่ย อุ้ยแกะแดงไม่ร่วง แสดงว่าเป็นแกะแดงที่สลบไม่ได้แน่นอน เพราะปกติแกะมันไม่น่าจะสลบยากขนาดนี้ว่ะเออปล่อยมันไปเดี๋ยวจับโดโด้ตัวนี้ก่อน โอ้ยจับได้พอดีเลยเดี๋ยวลองเบอร์รี่ครับ เบอร์รี่มีสีเหลืองสีม่วงอ่ะเติมสีม่วงเข้าไปด้วยแล้วก็ยาหิวเฮ้ยยาหิวไม่ต้องดีตอนนี้ค่าหิวมันลงอยู่ มันเป็นสายพันธุ์แควกเกอร์มันจะกินอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอะไรครับอะไรอีกครับเนี่ยไอ้แกะไอ้แกะบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวสีทองนี่จับไม่ได้จำได้เดี๋ยวมึงเจอกูหุ้ยนั่นไงทีเล็กเรายังอยู่ เดี๋ยวโชคดีมากที่มาจอดใกล้ๆกับสัตว์โหดพอดี เดี๋ยวเอา Abandon เล็กไปอัดดีกว่ามึงเจอตัวนี้มึงตายแน่พวกมึงอะตายอย่างเขียด ไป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 โอ้โห อย่างดุอย่างเถื่อนมามา งาบเข้าไปโอ้ไม่ตายด้วยครับโอ้โหเป็นแกะที่เรียกได้ว่าโคตรอึดว้าคำรามโอ้โหแผ่นดินสั่นสะเทือนนะครับ หน้าจอสั่นเลยจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ให้ของมาเยอะเลยดีกว่าเมื่อกี้หลักๆเลยเป็นสี เอามาเมื่อกี้มีโดโด้เหลืองอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ โดโด้เหลืองหาไม่เจอเฮ้ยด้านหลังด้านหลังเจอแล้วมันตัวเล็กเกินมองไม่เคยเห็น เดินไปแดกมันก่อน มามึงมาเลยตีแน่กินโอ้โหไม่ตายโดนกัดไปทีเดียวหนีโอ้มีแบบเกือบตายแล้ววิ่งหนีด้วย อ่ามาเปลี่ยนเป็นฟีนิกซ์เหมือนเดิมเพราะเราต้องเดินทางในการบิน ถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้ไปนานแน่นอนโอ้โหไอ้พวกแคคเกอร์เยอะมากเลยแถวนี้ ผมว่ามันน่าจะกินเป็น kibble แล้วมั้งเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวมาลอง kibble ดูนะครับไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าใส่เข้าไปให้หมดเลย นี่ใส่แครอทเข้าไปด้วย กินไหมเนี่ยเอาเนื้อไปด้วยอ่ะ โอ้โหกูว่ามึงไม่กินอีกแล้วเนี่ยลองไปลองไปเดี๋ยวเอา time charge ใส่เข้าไปด้วยไกอา time charge อ่ะลองดูครับ ขึ้นไหมครับเนี่ย ไม่ขึ้นโอ้ยจับยากจับเย็นโอ้ยโอ้ยอะไรมาอีกเอ้ยเฮ้ยน่าจะตัวโหดเอ้ยเดี๋ยวโอ้มาไงเนี่ยเอ้าโซดัน the Shepherd โอ้โห เรียบร้อยครับอยู่พอดี โอ้โหตาฝ้าตามัวมองแทบไม่เห็นเส้นเลือดขึ้นในดวงตาเลยครับเนี่ยเฮ้ยได้ตัวนี้ก็ดีค่าหิวลงแล้วครับ ตัวนี้ได้กินเนื้อเอาเนื้อปลาไป เติมเข้าไปกินไหมเนี่ย ถ้าไม่กินเนื้อธรรมดาก็อาจจะกินเป็นเนื้อ prime ครับ ไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยวลอง kibble อีก kibble มีอ่ะลองดูดิ kibble ก็ไม่กินอีกโอ้โหยมันกินยากกินเย็นว่ะ เดี๋ยวลองดูในนกมีเนื้อ prime บ้างไหมเนี่ย นกฟีนิกซ์มีไหมเนื้อ prime เนื้อ prime ก็ไม่มีมีแต่ kibble ครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ขาดเป็นเนื้อ prime นะครับต้องมาหาเนื้อ prime ก่อนเพราะเมื่อกี้ดูใน T-Rex แล้วไม่มีเออนี่ guardian guardian มีปะเนี่ยเดี๋ยวลองลองดูเออแล้วเราจะสู้ guardian ไหวเหรอกูไม่เจียมตัวอีกแล้ว ไม่เป็นไรมียาฮิวอยู่โดยการใช้เวทครับเวทฮิวอ่าเปิดเวทฮิวได้โอ้โหสบายเลย พอเวทฮิวแล้วแบบว่าเลือดไม่ลงครับ standby ได้สบายสบายมากเลยอย่างนี้เออสู้ได้ทุกตัวเดี๋ยวพอก็จะตายก็ปล่อยฮิวอีกครับยาฮิวนี่พอฮิวปุ๊บเลือดเพิ่มทันที โอ้แต่น่าจะฆ่านานอยู่เนี่ยไปไหนล่ะมานี่ดิมานี่ดิอัดด้วยไฟไฟเข้าไปเนี่ย เหมือนพลังคลิกขวาไฟไม่ค่อยเข้าอ่ะ เออเดี๋ยวล่อมันลงล่างก็ได้ล่อมันไปกัดกับแอบดอนเล็กตามมาแล้วรอดิรอดิจังหวะนี้ โดดเปล่าโดดเปล่า โดดไหมเอ่ยอ่ะโดดมาแล้วโดดมาแล้วเร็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 ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ยโอ้ยโดนกูเร็วเร็ว โดนผมครับจัดการเลย ตอนนี้ทีเล็กกำลังไล่อย่าไปลงน้ำนะ บวกเลยครับสองลุมหนึ่งอุ้ยโดนตีถอยครับเรียบร้อยนั่นอยู่ ทีเดียวอยู่แต่จะได้เนื้อพรามหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหพอเกิดเป็นไฟสีม่วงนี่โคตรเท่ นี่ไงเนื้อพรามได้มาแล้วโอ้โหได้มาโคตรน้อยเลย ไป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 วิ่งไปใส่เองนะตอนนี้ นี่ raptor เอ้ยไม่ใช่ raptor อันนี้โอวี่นี่ว่ะ oviraptor คนละสายพันธุ์กับ raptor คล้ายๆกันแหละแต่ตัวนี้มันชอบขโมยไข่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่กินเนื้อพรามผมก็ไม่รู้แล้วว่าผมจะจับมันยังไงดีอ่ะจัดเนื้อพรามไหมครับ ขึ้นไหมครับเนี่ยโอ้โหเนื้อพรามก็ยังไม่ได้ว่ะเอาละครับหลังจากหามานานรู้สึกว่าจะมีอาหารอีกสามแบบนะครับที่สามารถใช้ tame พาราดอสได้ก็จะมีเบคอนนะครับแล้วก็จะมียูดิส fed banana อันนี้ใช้ tame ยูดิสนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งขุนเขาโอ้โหสุดยอดแล้วก็อีกอันนึง tame มิเชลครับเทพเจ้าแห่งป่าอันนี้ยังไม่เคยเจอเว้ยแต่อุปกรณ์ในการ tame โคตรง่ายเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราต้องการเบคอนก่อนผมไม่รู้ว่าที่ตัวผมมีเบคอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย เบคอนตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวต้องไป craft ในโต๊ะของพาราดอสนะครับโอเค เดี๋ยวลองไปดูดิว่าจะ craft ได้หรือเปล่าอันนู้นที่เราวางเอาไว้ใช่โต๊ะพาราดอสหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตรงที่อยู่ของทีเล็ก abandon นะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน ไอโดโดเวนนี่มาอีกแล้วเยอะจริงเยอะจัดเลยมึง กินเข้าไปดิโอ้โหกัดทีเดียวไม่ตายด้วยโคตรอึดกัดเข้าไปกัดเข้าไปไม่โดนครับอือหือ กัดไม่โดนเลยตัวนี้ damage ค่อนข้างแคบไปนิดนึง โต๊ะมันอยู่ตรงไหนวะที่เราวางเฮ้ยจริงๆผมวางโต๊ะแถวๆนี้นี่ว่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าโต๊ะพัง เดี๋ยวลงมาดูดิโต๊ะพังเหรอเอ้า พังจริงด้วยว่ะ เออพังเฉยเลยเดี๋ยวลอง craft ใหม่ดูนะครับ craft ได้เลยปะเนี่ย กลัวอุปกรณ์ยังไม่พอเอาเดี๋ยวไปโดนตัวโอด้วยเมื่อกี้พาราดอสสมิตตี้อ่ะโอเคไม่เป็นไร craft ใหม่ได้อยู่ วางไปครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์ tame นะครับนี่เบคอน ใช้โซกับเนื้อย่างเนื้อย่างผมมี โซก็น่าจะเหลือเฟืออ่ะแล้วก็เนื้อย่างนี่เบคอนจัดเบคอนมาก่อนผมว่ากินเบคอนชัวร์ เนื้อย่างน้อยเกินไปเอาสักสองอัน โอ้โหได้แค่สองอันเองอย่างนี้กูต้องทำแบบเตาเผารัวๆส่วนอีกอันนึงก็ไม่ยากแต่ผมว่ามันไม่ใช่เทพแน่พวกนี้มันน่าจะเป็นตัว special มากกว่าเอาล่ะเราได้เบคอนในการ tame มาสอง มาไปลองดูครับจะได้หรือเปล่าหุยด้านนู้นมานากาเมียมาเดี๋ยวต้องรีบเก็บก่อนตัวนี้น่ากลัวครับมันจะช็อตสายฟ้าด้วยโอ้ยหล่นเลยกูว่าแล้วไงกัดเลยกัดเลย ให้มันกัดเองดีกว่าผมถอยก่อน ฟินิกมาฟินิกเร็ว เดี๋ยวพอจับไอ้ตัวนี้ได้ก็ต้องเดินทางต่ออีกโอ้โหวุ่นวายกับตรงนี้นานมากยังไปไม่ถึงทีเล็กสักทีนึง โอ้ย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 ตามกูมาอีกโอ้โหมึงนี่หน้าด้านจริงวะเป็น frozen นะครับ เดี๋ยวมาจับมังกรนี่ก่อนชอบมังกรมากกว่าเดี๋ยวใส่เบคอนเลย เบคอนใส่ไปแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยครับผมโอเคโอ้โห แม่งเอ้ยกินเบคอนว่ะมังกรมึงนี่เรื่องมากเรื่องยากจริงเดี๋ยวดูโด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 ก็น่าจะกินเบคอนเช่นกันแสดงว่าไอ้ลิงเนี่ยต้องกินเบคอนเหมือนกันเรียบร้อยครับผมโอ้โหกว่าจะตามหาอาหารเจอมา ตัวนี้ต้องใช้ที่ขี่ในการขี่ส่วนมังกร shepherd มังกรขี่ได้เลยโอ้โห ดู <laughs> มิสเตอร์แควกเกอร์มันบินได้นี่หว่าโอ้โหมีความสามารถพิเศษในการบินด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเติมน้ำหนักน้ำหนักโอ้โหไม่พอว่ะทุกคน คือต้องให้มังกรเนี่ยมาฆ่าไอ้ตัวนี้ ซึ่งก็ไม่ง่ายเดินตามมาเดินตามมา เดี๋ยวให้มันเดินมาแล้วก็จังหวะมันเดินมาถึงผมจะขี่เองเอ้ามันเสือกแบบว่าบินด้วยลงมาลงมาลงมาเออลงจอดตรงนั้นแหละโอเคถ้าขี่ตรงนี้น่าจะอัดโดนอยู่มา ลองคลิกขวาครับโอ้โหคลิกขวาเป็นการยิงพิษ ยิงแม่นอยู่เนี่ยเหมือนจะล็อกเป้าไว้ที่ตัวนั้นอัตโนมัติโอ้โหยิงจนตายครับได้เวลเดทีนี้ เติมไปเออน้ำหนักขึ้นเยอะ stamina ด้วย เลือดมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น เฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เลือดมาค่อนข้างดีครับอ่ะ เติมเลือดไปเลยแล้วกัน เติมเลือดไป ห้าแสน แล้วตอนนี้แล้วก็ damage ด้วย damage เอาไปที่ สองพัน ก่อนแล้ว speed สองร้อยครับเดี๋ยวเตรียมเลือดมาเติมครับตอนนี้ ยาเติมเลือดมีเยอะเหลือเฟืออ่ะโอเคไป กินเนื้อกินหนังมา เดี๋ยวไปลอง damage มี dummy ไหมเนี่ยตรงนี้เหมือนจะเคยคุ้นๆว่าผลิต dummy ไว้นี่หว่า ผลิตเอาไว้ตรงไหนเอ่ยหรือว่าผมงงผมสับสนหรือเปล่าน่าจะสับสนมั้งแต่ไงเดี๋ยวผมก็ต้องเล่นไอ้มังกรตัวนี้ต่อ คลิกขวาพิษค่อนข้างใหญ่ครับกด C เป็นการสะบัดปีกกด Q ไม่มีกด Z กด X ไม่มีครับทั้งคู่เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องมาผลิตที่ขี่ของมิสเตอร์แควกเกอร์ก่อน มิสเตอร์แควกเกอร์เมื่อกี้เรียนรู้ที่ขี่มาหรือยังว่าเดี๋ยวพิมพ์ เอ็ม อาร์ ครับ น่าจะเป็นอันนี้โอเคอุปกรณ์ไม่ยากมากแต่จะมีครบหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ เติมโซไปครับเอ้ยใช้ flame soul นี่หว่า แล้วก็จะมีเหล็กนี่ผมเป็นห่วงเหล็กกันดีที่ตัวผมติดตัวมาเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยพออยู่อ่าแล้วก็มีไฟเบอร์กับหนังไฟเบอร์กับหนังก็คิดว่าน่าจะพอมีครับ เติมไฟเบอร์แล้วก็เติมหนัง วันนี้สงสัยน่าจะยังไม่ได้จับ T-Rex เดี๋ยวขอลองเล่นพวกนี้ก่อน ที่ขี่ craft ไม่ยากมาก เอามาได้ที่ขี่โดโด้นะครับเรียบร้อยแล้วโอ้ยเนื้อโอ้โหเนื้อย่างหมดเลยนี่หว่า ไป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  หิวก็หิวเนี่ย จะสั่งมันลงจอดได้ไหมเนี่ยกูไม่รู้เลยว่ามันจะเชื่องหรือเปล่า ลงจอดหน่อยแม่งไม่ลงจอดด้วยซวยแล้วไงเอาละทุกคนใส่ที่ขี่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะกระโดดขี่อ่าโอเคบินได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ยังไปไม่ได้นี่หว่าน้ำหนักไม่พออ่ะเติมน้ำหนักไปก่อนเพื่อความชัวร์เลือดมา หมื่นหกพัน โอ้โหเป็นโดโด้ที่เรียกได้ว่าเลือดโคตรเยอะมาก เฮ้ยมันบินได้จริงๆเว้ย เออมันเป็นโดโด้ที่บินได้โอ้โหสุดยอดมีท่าอะไรบ้าง คลิกขวาคลิกซ้าย กด C คลิกขวาคลิกซ้ายนี่น่าจะเหมือนกันครับ น่าจะเหมือนกันชัวร์ๆเอาละไป เดินทางกันต่อโดยการใช้โซดันเดอะเชฟเพิร์ดเดี๋ยวก่อนเดินทางครับขอ dummy ทั้งอันหนึ่งนี่วางไว้ครับ โอเคเตรียม dummy เรียบร้อยได้เวลานะครับลอง damage โดโดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ครับทั้งสองอย่างเลยคลิกซ้ายและคลิกขวาเท่ากันน่าจะเป็นท่าเดียวกันส่วนมังกร มังกรนี่น่าจะแรงตัวเนี้ยใช้ได้แน่นอนอุ้ยมังกร damage ล้านหนึ่ง อุ้ยนี่เพิ่ง up ไป สองพันกับห้าเองเป็นล้านเลยวะเนี่ย เขาบอกว่าไอ้พวก Shadow เนี่ยไม่ใช่ Shadow ดิเป็น Phantom นะครับพวก Phantom นี่เลือดเยอะแบบสุดๆถ้าเกิดว่าเราจะพาตัวนี้ไปฆ่านี่น่าจะไหวเว้ยทุกคน เอาล่ะทีนี้ไปจับทีเล็กต่อเลยไม่รู้ป่านนี้ตื่นหรือยังครับเดินทางกันเลยหน้าตามโคตรเท่มาก นี่คือมุมกล้องด้านหน้าเดี๋ยวลองคลิกขวาข้างบน อู้ยิงพิษแล้วพิษยิงอย่างใหญ่โคตรไวครับ กด C ข้างบนเป็นการคีบ คลิกซ้ายเป็นการกัดถ้าไม่ตายน่าจะมีแค่นี้ เอาล่ะเปิดแผนที่หน่อย บางหิมะอยู่ด้านหน้าโอเคไม่ต้องตัดนะครับเดี๋ยวจะได้ดูด้วยว่าระหว่างทางเราเจออะไรบ้าง แม้ว่าฝนตกก็ไม่มีปัญหาโอ้โหฟ้าผ่ารัวๆเลย วันก่อนเราเคยโดนฟ้าผ่าระยะใกล้นี่แบบโคตรแสบตาแม่ง โอกาสยากมากที่มันจะเกิดแบบฟ้าผ่าใกล้ๆอ่ะถือว่าโชคดีนะที่ได้เห็นระยะประชิดลองยิงพิษดูด้านล่างครับ โอ้เสียดายพิษมันไม่แตกแต่เหมือนพิษเนี่ยมันจะผสมกับสายฟ้านะครับอ่ะลองยิงลงไปอีกดิ อูเล็งค่อนข้างยาก เฮ้ยได้เวลด้วยนี่ว่าเอาบัตรมาเธอร์มา บัตรมาเธอร์น่าจะอยู่ในพงหญ้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองยิงยิงฝ่าพงหญ้าไป ยิงไปลูกหนึ่งครับไม่โดนใครเลยงั้นลงไปบวกลงไปบวกเลยแล้วกันมา มีตัวอะไรให้กูฆ่าบ้างวะเนี่ยอัดไปทำลายต้นไม้ก่อนสะบัดปีกนะครับสะบัดปีกนี่เป็นการฟาพวกต้นไม้ได้ ถ้าปีกนี่น่าจะสะบัดให้ปลิวได้อย่างเดียวทำ damage ไม่ได้หรอกเดินกินครับโอ้โหสบายมาก ชิวๆชิวๆแรง แรงมากตอนนี้เมื่อกี้พยายามจะกัดผีเสื้อแล้วแต่ไม่โดนสะบัดเคลียร์พื้นที่ก่อน ไม่อยากจะไปโดนพิษเราจะหลีกเลี่ยงพิษของไอ้ผีเสื้องั้นแม่งเดินช้าแน่ อ่าโดนจู่โจมไปครับข้างหน้าอะไรยิงพิษไปลูกหนึ่งโอ้โหไม่เป็นไรเลยอ๋ออันนี้เป็นเป็นงูน้ำแข็งนี่หว่า เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดินมาโอ้โหมีตัวมาตอมเพียบดูโคตรเยอะ จับไปอีกงูงูไม่ตายว่ะ damage เป็นล้านไม่ตายได้ไงวะ เติม damage ไปอีก อ่าตอนนี้ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะครับจากล้านหนึ่งก็น่าจะกลายเป็นสองล้านแล้ว เดินกินกัดกินให้หมดมาเดินเข้ามาอีกมึงเอายิงพิษไปแล้วอัด อัดเข้าไปแสดงว่าถ้าพิษนี่ไม่แรงเลย น่าจะส่งผลต่อร่างกายอะไรพวกนี้อย่างเดียว มาครับเดินทางต่อเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงที่โคโนทีเล็กแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวค้างคาวอย่าเสือก The King Alive King มาอีกแล้วมึงจะมาทำไมนักหนาเดี๋ยวลองเอาไอ้ตัวนี้ไปปะทะกับคิงด้วยคิงนี่ก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะตีเข้ายากมากตัวนี้จับด้วย Time Charge ใช่ไหมมีคนบอกอ่ะใส่เข้าไป เรียบร้อยนี่ไงโอ้โหก็จะได้นี่ใส่ saddle ของเล็กนะครับมีอยู่อันไหนวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกดมั่วๆไปเลย อ้าวไม่มีอ่ะเนี่ยเอ้ยอันนี้อันนี้ เฮ้ยยังใส่ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนยังไงครับ เมื่อกี้ผมว่าผมเตรียมที่ขี่ทีเร็ก โคโน่มาแล้วนะ เอาใส่ไม่ได้เฉยเลยครับทุกคน เพราะว่าไอ้ที่ขี่โคโน่ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่โคนอส เดี๋ยวเราพิมพ์โคโน่ให้ดูนี่ไงมันไม่มีครับ ผมก็เลยต้องใช้โคนอสหรือว่ามันจะเป็นเล็กปกติ ที่ขี่เล็กปกติได้ไหมเนี่ย ที่ขี่เล็กปกติตอนนี้ผมก็ไม่มีด้วยมีแต่เอนโดมินัสเล็กอ่ะงั้นเติมเลือดไปก่อนเลย damage อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเลือดมันเดิม สี่พัน กว่าน่าจะไม่โหดมากเท่าไหร่ แต่ข้อดีคือมันมี skill แบบแปลกๆเท่ๆไง เอาไงกับมันดีวะเนี่ยอยากจะลองแล้วไงตอนนี้ ถ้าเราเตรียม smithy มาวางแล้วก็ผลิตที่ขี่ทีเล็กธรรมดาได้หรือเปล่า อ่ะครับได้พอดีแต่คงจะต้องใช้ foundation ในการวางไว้สักชุดหนึ่งครับเตรียม foundation ไม้ก่อน เอามาลองให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยว smithy นี้ต้องวางบนครับวางล่างไม่ได้ วางข้างบนนี้อ่ามา เรียนรู้ engram T-Rex มายังวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน โอเคเรียนรู้มาแล้วเหล็กใช้ห้าสิบนะครับเอามาโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองครับ ให้มันใส่ได้เถอะหนู จัดไปโอเคอ๋อที่ขี่มันใช้ที่ขี่ธรรมดาเนี่ยตัวโคโน่เนี่ยแสดงว่ามีโคโน่กับโคนอส อ่าเติมน้ำหนักไปก่อน โอเคจับได้ยามค่ำคืนพอดีเดี๋ยวต้องดู skill ว่ามันมี skill อะไรบ้าง ทุกอย่างเดิมๆตอนนี้การเคลื่อนไหวเหมือนกับ Official ครับ กด C ไม่มีอะไรครับกด Q กด Z X ไม่มีนะโอเคคลิกขวา คลิกขวาโอ้โหคำรามอันนี้แหละน่าจะทำให้ทุกตัวเนี่ยมันติด stun ได้ผมว่านะเดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ๆแล้วลองคำรามใหม่นะครับ เอามาลองดู เอาคำรามไม่ออกคำรามไม่ออกกินก่อน มา น่าจะไหวอยู่มั้ง ระดับโคโน่ตีกับระดับธรรมดาครับสี่ลุมหนึ่งเฮ้ยมีพลังฮิวด้วยนี่ว่า เออมันฮิวตัวเองได้ครับเมื่อกี้หลังจากโดนตีไปสักพักหนึ่งขึ้นฮิวแล้วอุ้ยสบาย เดิมๆก็เอาอยู่อุ้ยมีเสือ guardian อยู่ด้านขวาด้วยอันนั้นอย่าไปโดนอันนั้นไม่น่าไหว โอเคพอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้โซดันเชฟเพิร์ดจัดการดีกว่านะไอตัวนั้น อ่าทีเล็กจอดไว้นี่ก่อนเพราะยังไม่ได้เติมเลือดนะครับ ไปพี่ไปเรียกมันว่าโซดันนี่แหละอูดูในป่านี่ในป่ามีไฟด้วยนะครับทุกคน นี่นี่นี่โอ้โหโคตรเท่มากยิ่งดูตอนคืนยิ่งโหด ไปเลยลุยกับ guardian หน่อย guardian นี่เราจะเปิดด้วยพิษก่อน อัดพิษไปก่อนโอ้โห แค่พิษนี่ก็ถล่ม guardian ได้แล้วสบายมากเลยครับโอ้โห สบายมากเฮ้ยแล้ว Aether Guardian has summon โอ้มีตัวมาเกิดด้านนู้นพอหลังจากเรา ฆ่าไอเสือเมื่อกี้ไปครับ Aether Guardian อ๋ออันนี้ที่ว่าโหดๆนี่ว่าที่ผมบอกจะมาฆ่าเนี่ยใช่ไหมเอ่ยมันมาแล้วลองดูดิไป จัดไปลูกเดียวอุ้ยกระเด็นครับโอ้โหมี Essence of Void อย่างแบบมหาศาลมากออกไปจากตัวมัน สุดจริงครับสุดจริงโหได้ตัวนี้มาโหดจัดเลยว่ะ เดี๋ยวต้องลอง dummy อีกสักรอบแต่จริงๆเราจะต้องไปลองที่เกาะทางฝั่งนู้นน่าจะดีกว่าเราเคยผลิต dummy ไปแล้วนี่เอาล่ะเดี๋ยวสำหรับไอ้ทีเล็กนี่ขอลองท่าคำรามอีกรอบนึง ไปหาตัวมาดูดิว่ามันจะขึ้นสีฟ้าๆไหมเวลาโดน skill คำรามครับยังไงด้านนู้นมีแรดอยู่เดี๋ยวไปลองกับแรดก็ได้ อันนี้ขอ speed เพิ่มไปก่อน กับ damage เพิ่มอีกเลือดไม่รีเลยเดี๋ยวเราต้องใช้ยาในการรีเลือดแล้ว ยาเรามีอะ เอาไปก่อนเลยหนึ่งขวดเพราะยามันหาง่ายอยู่ ค่าตัวอะไรของพาราดอสก็ส่วนใหญ่จะได้เอาขี้แล้วก็หนึ่งไป ลองแรดเลยเว้ยถ้าเกิดว่าแรดติด stun นี่แสดงว่าเจ๋ง เอามาลองครับ จัดคำรามครับผมโอ้อยู่นี่ไง <laughs> เอาอยู่เอาอยู่แล้วก็กินโอ้โหดีดีดีแต่ว่ามันจะเทพระดับไหนล่ะ skill มันน่ะ ต้องลองครับทอดมาทอดมา อาจจะต้องเล่นยามค่ำคืนกันบ้างเพราะว่าเซิร์ฟนี้เราปรับแบบสมจริงนะครับไม่ใช่ว่ามีตอนกลางวันอย่างเดียวผมอยากให้หลายคนได้ดูบรรยากาศแบบตอนเช้าบ้างตอนคืนบ้างตอนบ่ายบ้างอะไรแบบนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ เฮ้ยแรดขาวเว้ยตัวนี้สวยอ่ะกินเลยแรดธรรมดาเดี๋ยวลองดูระดับบอสนะครับ stun ได้หรือเปล่าคำรามไม่ออกด้วยเอ้า คำรามรอโคตรนานเลยอย่างนี้เติม damage ไปก่อนเดี๋ยวจะบวกกับมันแป๊บนึงอ่าแล้วก็เลือดไปด้วย แล้วก็ต้องรีเลือดก่อนจะบู๊ครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวอีกอ่ารีเลือดก่อนนะจะไปไหนอ่ะพี่ พี่จะลงน้ำทำไมเจอผมข้างบนคำรามไม่ได้เอาไม่ได้กัดแม่งเลยมาเอาเรียบร้อยสองทีสองทีคิงไกลูกุตายอนาถเลยครับโอ้โห หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในตัวที่ใช้ไม่ได้มันก็จะใช้ไม่ได้วะอันนี้มามามาเดี๋ยวคำรามหล่นนะครับโอ้โหล่วงดูตัวบินได้ยังหล่นครับตอนนี้แม่สบายจริงๆเลย พอมันหล่นปุ๊บเราทำไงล่ะเราก็วนมาแดกแดกแบบง่ายดายครับ ดี วาย เป็นกษัตริย์ชิลมากโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะบุกเกาะลาวาเรียบร้อยครับผมรอให้เช้าก่อนเพื่อจะได้ดูบรรยากาศนะครับไปแบบสวยงามโอเค ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดู damage ของไอ้ตัวนี้ด้วยผมจำได้ว่าผมเคยผลิต dummy ไว้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะล่า airdrop สีม่วงข้างบนนู้นด้วยครับน่าจะได้ของดีอยู่วันนี้ วันนี้ที่เกาะลาวามีตัวโหดบ้างไหมเอ่ย มีตัวธรรมดาโอ้โหมีแต่ตัวกากๆไม่เอา เก็บ airdrop แป๊บหนึ่ง โอเคเส้นทางสะดวก มีอะไรบ้างเอ่ย มีบูปินครับแกลิมิมัส เอาละโอเคไปไปต่อครับ ข้างล่างเหมือนจะมีตัวระดับโหดๆอยู่หนึ่งตัวน่าจะเป็นวิกนะครับทีเล็กตัวนี้โอเค จัดพลังพิษไปหน่อยตายไหมไม่ตายครับอัดซ้ำไปอีกหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้มีหลอดเบคอนด้วยไอ้หลอดเบคอนนี่ต้องจับด้วยเบคอนแน่นอนมั่นใจเลยมาเดินเล่นกันเลยโอ้โหวิกสบายสบายชิวๆ จริงๆเราสามารถจับวิกได้ง่ายมากเลยเนี่ยโดยการใช้ลูกดอก super arrow นะครับแต่วันนี้เราจับหลายตัวแล้วเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนนี่ guardian เฮ้ย guardian กับวิกมันแยกกันไม่ออกเลยนะทุกคน หน้าตามันเหมือนกันแบบมากๆเอาละโอเคเกาะนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจครับไปกันต่อ ไปเกาะ monster ดีกว่าเฮ้ยด้านนู้นอะไรนี่กิก้ากิก้าโครงกระดูกยิงพิษไปครับโอ้โหตูดโด่งเลย เจอพิษกูไปลูกเดียวตูดโด่งนี่นี่นี่ Enforcer Enforcer นี่ถือว่าเป็นตัวแปลกหนึ่งตัวที่น่าจับเฮ้ยกิก้าอะไรเนี่ยอันนี้จัดไปก่อนโซกิก้ากับ raptor เขา raptor เขานี่ผมว่ามันต้องกินเบคอนแน่นอน ไล่เก็บไล่ฟาร์มก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังอัดพิษเข้าไปตายโหแรงมากมังกรอะไรเนี่ยเฮ้ยมังกรอีกตัวนึงด้านนะครับยิงพิษไปครับโดนเรียบร้อยโอ้โหไฟ dragon สุดยอดตัวนี้เรามีแล้วไฟ dragon ยังชิวๆลูกเดียวอยู่กีก้าโครงกระดูกตัวนี้มันจับได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวที่สองนี่ขอหน่อยเถอะขอลองครับลงจอดหน่อยได้ไหมเอ่ยอ่ายังดีว่ามังกรผมลงจอดได้ครับยิงพิษไปก่อนแล้วผมชอบพิษมันคือค่อนข้างยิงไวไงอุ้ยยิงเมื่อกี้ไปโดนหมี <laughs> ไปโดนหมีว่ะอ่าลูกดอก super arrow ยิงเข้าจุดอ่อนตรงกลางครับเอ้ยไม่อยู่ ไม่อยู่เหรอเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว น่าจะไม่อยู่จริงว่ะไปเร็ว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 อุ้ยโดนโดนโดนกัดเอาไม่เท่าไหร่ไม่เข้า อัดพิษใส่ไม่โดนวนไปใหม่ครับวนไปใหม่ยิงลงนี่เรียบร้อยต้องหัดเล่นพลังให้คล่องแคล่ว เอาละมันจับไม่ได้ชัวร์ๆเพราะว่าลูกดอก super arrow นี่ถือว่าเป็นลูกดอกที่ดีมาก ถ้ายิงไปขนาดนี้ยังไม่สลบก็แสดงว่าชัวร์อ่ะอันนี้โคนอสอ่านี่ไงโคนอสอยู่นี่ไง มีโคนอสกับโคโน่ด้านนู้นหมี หมีมีพลังรอบตัวออร่าด้วยครับจัดไปก่อนนี้หมีอะไรเอ่ยน็อกติด เฮ้ยน็อกติดมีออร่าด้วยวะเนี่ย ปกติระดับน็อกติดไม่น่ามีออร่าเว้ยเฮ้ย ข้างบนนู้นกีก้าโอ้โหแถวนี้กีก้าเยอะเฮ้ยพึ่ง พึ่งมาจากไหน <laughs> ก่อนนี้กูไม่เคยเจอพึ่งเลยมีพึ่งมาอยู่ลาวาแล้ววะตอนนี้ เอาละกลับบ้านครับโอ้โห ที่บ้านฝั่งนี้เต็มไปด้วยไอ้พวกแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นปีศาจนะครับจากนรกมาเกิดพวก skeleton หูคอยาวตัวนี้อึดจริงไม่ตายว่ะ มันไม่ตายครับอัดเข้าไปครับโอ้ อุ้ยขนาดนี้เลยเหรอโอ้ตอนนี้โดนลุมแล้วครับแต่ยังไม่หล่นไม่ร่วงครับโอ้โห skeleton บอนโต้จัดว่าเด็ดมากมามา ไหวโยชิวหูยนี่เจอตัวโหดขนาดนี้ยัง รอดมาได้แบบสบายๆเลือดแทบไม่ลงครับแต่มีขี้แตกบ้างเล็กน้อยไม่มีปัญหา เดี๋ยวลองหา dummy หน่อย dummy ผมวางไว้ตรงไหนเนี่ยแถวนี้ เอาไปโดนไอ้ raptor raptor มีเขาแม่งโคตรนานกูก็ยังไม่ได้จับแต่คือมันไม่ยอมกินอะไรครับแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันกินเบคอนแน่นอน งั้นค่อยว่ากันทีหลังอ่าโอเคพลังของไอ้มังกรนี้ไม่โดนพวกเดียวกันเองด้วยดีเลย นู้นทำอะไรกันอยู่เนี่ยด้านนู้นแจมด้วยได้ไหม คิงแดดดี้ดิสทักชั่นตายไปแล้วเดี๋ยวค่อยลองเอาเบคอนมาจับเดี๋ยว part หน้ากูไปผลิตเบคอนมาแบบเยอะๆเลยเดี๋ยวทีนี้จะได้รู้กันว่าผมจะจับได้ทุกตัวไหมหลังจากที่ได้เบคอนมา เอาละโอเคตอนนี้อัด damage ไปสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสาม ครับไป เดี๋ยวไปลองกับบอนโต้ใหม่จะเป็นไงทีนี้ อัดพิษไปไม่โดนแน่นอนเมื่อกี้เหมือนจะติดต้นไม้กัดธรรมดากัดธรรมดาโอเคสามทีครับเมื่อกี้ผมนับอยู่ กัดสามทีอยู่แล้วสบายมาก มาทีนี้ผมว่าเราควรจะไปลอง phantom กันแล้วมั้งเดี๋ยวก่อนไป phantom เดี๋ยวขอเคลียร์ชุดนี้ชุดหนึ่ง ยิงพิษเลยโดนไหมไม่โดนไม่โดนเข้ามากัดระยะใกล้เลยเดี๋ยวมันเสียเวลามา คำรามทำไมสะบัดปีไปก่อน พี่ใส่ลูกหนึ่งครับแล้วก็ยิงพิษโอ้โหหน้าหงายเอาฟ้าบ้างเอาฟ้าบ้างกระเด็น ไปไปเจอกันที่ป่าเลดวูดนะครับโอ้โหต้อง warp แล้วงานนี้เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงที่ป่าเลดวูดนะครับผมเจอ phantom นะครับตัวแรกครับทาเปจาราครับผมเปิดกัดไม่โดนวนใหม่ กัดใหม่น่าจะโดนแล้วทีที่สองตามนะครับตามนะครับตอนนี้ไปเด้ไปเด้ ตามมาเด้ รอมาเอาให้มันกัดง่ายๆหน่อยโอเคกูอยู่นี่ มึงมาเลยกูรอมึงอยู่นี่ damage เราหลักล้านแล้วนะเดี๋ยวดูว่ากับ phantom นะครับเป็นไงบ้างเอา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 เฮ้ย phantom นี่มีหายเคืองด้วยว่ะ พอไม่ได้ตีนานๆแล้วหายเคืองครับมาครับพี่มาครับพี่ วนกันกัดวนกันกัดวนกันกัดดูดิมึงจะตายไหมโอ้โหเดี๋ยวคนดูเวียนหัวเดี๋ยวผมลงจอดดีกว่า ลงจอดให้ครับคุณผู้ชมครับมาเลยเออนี่แหละอัดกันตรงนี้แหละเอาอัดพิษนี้ด้วยพิษนี่น่าจะยิงมันโดนยากหน่อย มามามามันบินวนอย่างเดียวครับงั้นผมลอยตัวขึ้นนิดนึง ฆ่าได้ปะครับเนี่ย เลือดมันหลายล้านนะมหาศาลเลยทีเดียวเชียว โอ้โหทุกคนไม่ไหวครับตอนนี้มังกรจะตายครับอัดเลือดไปก่อนโอ้โหสุดยอดมากเลย ไม่เอ้ยนกนี่โหดจริงแสดงว่าแฟนทอมที่โหดที่สุดน่าจะเป็นนกเพราะหมีฆ่าแล้วแล้วก็ไอตัวกาชาฆ่าแล้วนะครับดูเหมือนว่าหลังๆเนี่ยมันจะเติมเลือดให้กับแฟนทอมมากกว่าตอนที่ผมเคยฆ่าอีกอู้แล้วก็ข้างล่างตัวอะไรวะเนี่ยเอ้า โดโดและเขียวเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่โหลด texture ผมนึกว่าตัวใหม่นึกว่าตัวแปลกเดี๋ยวลองพลังของผมหน่อยดิถ้าเป็นโดโดตัวนี้โอ้โหทีเดียว แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงขั้นที่จะฆ่าแฟนทอมได้อย่างเดียวคือแฟนทอมประมาณว่ามึงต้องลุมประมาณนั้นเองโอเคครับเดี๋ยว part นี้ผมขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ